3 สิ่งที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้เกี่ยวกับการลงทุนทรัพย์บังคับคดีจะลงทุนกับบังคับคดีนะคะ คุณต้องรู้ก่อนนะว่าคุณจะประมูลเพื่อให้ทรัพย์นี้เป็นกรรมสิทธิ์ของใคร เช่น คุณจะซื้อให้คุณเอง หรือคุณจะซื้อในนามชื่อแฟนคุณ เพราะว่ากรมบังคับคดีไม่สามารถเปลี่ยนชื่อเจ้าของกรรมสิทธิ์ในระหว่างกระบวนการได้ ดังนั้นต้องตัดสินใจให้ดีก่อนค่ะว่าจะใช้ชื่อเป็นของใครที่จะเป็นเจ้าของ หรือจะเป็นชื่อของใครที่จะเป็นผู้กู้ ข้อที่2นะคะ คุณสามารถขยายเวลาได้สูงสุดถึง 90 วัน โดยที่ไม่จำเป็นต้องวางเงินมัดจำหรือเงินประกันเพิ่มขึ้น ดังนั้นนะคะ คุณก็แค่บริหารการเงินให้ดีว่าโอเค ฉันต้องเตรียมเงินสำหรับวางมัดจำนะ หรือเงินวางหลักประกัน และที่เหลือคุณก็ทำการกู้ได้ตามปกติ การขอขยายเวลาไม่จำเป็นต้องใช้เงินเพิ่มค่ะ สามารถทำได้เลย และข้อสุดท้ายค่ะ ทรัพย์บังคับคดีคุณต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าภาษีธุรกิจเฉพาะถ้ามีค่าภาษีเงินได้นะคะ ค่าอากรสแตมป์และก็ค่าธรรมเนียมในการโอน มันไม่ใช่ว่าคนขายเป็นคนออกนะคะ คนที่ออกก็คือคุณ ดังนั้นก่อนลงทุนค่ะ อย่าลืมคิดต้นทุนพวกนี้นะคะ มาเป็นต้นทุนของตัวคุณเองด้วย สรุปนะคะ 3 ข้อที่คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้เกี่ยวกับการลงทุนทรัพย์บังคับคดีคือ 1 ชื่อใครนะคะ ต้องเป็นของคนนั้นเลย ใครกู้เป็นชื่อคนนั้นเลย 2 คนก็ต้องใส่ชื่อ 2 คน อย่าลืมนะคะ สามารถขยายเวลาในการชำระเงินได้สูงสุดถึง 90 วันนะ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องวางเงินมัดจำเพิ่ม และข้อสุดท้ายค่ะการลงทุนนะคะ เพราะว่าค่าธรรมเนียมในการโอนทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นค่าภาษีเงินได้ ค่าอากรสแตมป์ค่าภาษีธุรกิจเฉพาะ หรือค่าธรรมเนียมในการโอน คุณนั่นแหละค่ะที่เป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมด ถ้าคุณชอบความรู้ในการลงทุนทรัพย์บังคับคดี อย่าลืมติดตามได้ในเพจตั้มฝนประมูลอสังหาแบบนักลงทุน ถ้าคุณอยากเริ่มต้นแล้วฝนแนะนำคู่มือสูตรลัดประมูลทรัพย์จับเงินล้านแบบง่าย เป็นหนังสือที่ฝนเขียนเองในฐานะในมุมมองของนักลงทุน เป็นคู่มือว่าถ้าคุณวันนี้คุณอยากลงทุนทรัพย์ที่เป็นบังคับคดี คุณจะต้องทำอะไรบ้างในมุมมองนักลงทุน ไม่ใช่แค่สอนคุณประมูลเป็น แต่สอนวิธีการหาของดีมาลงทุน หาของดีที่จะมีความเสี่ยงน้อยที่สุด เพื่อสร้างกำไรให้กับคุณได้อย่างสูงสุด สนใจติดต่อที่ LINE ADD @TUMFON ค่ะ